ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับ Teacher วันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องของรูปสามเหลี่ยม แต่จะเป็นชนิดและสมบัติของรูปสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ
ทบทวนในเรื่องของมุมกันไปแล้วนะคะ มาต่อกันเรื่องที่2นะคะ ก็คือชนิดและสมบัติของรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง มาดูค่ะรูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยมนะคะ เป็นรูปปิดที่อยู่บนระนาบ มีด้าน3ด้านและมีมุม3มุมนะคะ เด็กๆดูที่สามเหลี่ยมรูปแรกคือสามเหลี่ยมสีฟ้านะคะลองนับด้านดูซิว่ามี3ด้านจริงหรือเปล่า นะคะ 1 2 3 มี3ด้านและมีมุม ทั้งหมด3มุมนะคะ มาดูที่สามเหลี่ยมรูปสีเหลืองกันบ้างนะคะ มีด้านทั้งหมด3ด้านเช่นกันนะคะ และมีมุม3มุมเช่นกันนะคะ เหมือนกันเลยรูปสีเขียวนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมเช่นกัน มีด้าน3ด้านนะคะ และมุม3มุมนั่นเอง มาดูที่การเรียกชื่อของรูปสามเหลี่ยมกันนะคะ การกำหนดชื่อรูปสามเหลี่ยมจะนิยมใช้เป็นตัวอักษร ภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่หรือว่าจะเป็นพยัญชนะไทยก็ได้นะคะ กำกับที่จุดยอดมุมนั่นเองแล้วเราจะเรียกรูปสามเหลี่ยมโดยจะเริ่มที่จุดยอดมุมจุดใดจุดหนึ่งนะคะ โดยอ่านเรียงตัวไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกาหรือว่าจะทวนเข็มนาฬิกาก็ได้นะคะ เราจะใช้สัญลักษณ์สามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ แทนคำว่ารูปสามเหลี่ยมนะคะ มาดูกันที่สามเหลี่ยมรูปแรกนะคะ สามเหลี่ยมสีฟ้านะคะ เด็กๆดูที่รูปนะ สามเหลี่ยมรูปนี้เราอาจจะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยม ABC ก็ได้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่อยากเขียนคำว่ารูปสามเหลี่ยม เด็กๆก็เขียนสัญลักษณ์ที่เป็นสามเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้แล้วก็เขียน ABC ก็ได้นะคะ หรือเราจะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยม CBA อันนี้ก็ไม่ผิดนะคะ เด็กๆจะเรียงแบบไหนก็ได้นะคะ เหมือนเดิมเลย ถ้าไม่อยากเขียนคำว่ารูปสามเหลี่ยมให้เด็กๆทำสัญลักษณ์สามเหลี่ยมเล็กๆไว้แล้วก็เขียนว่า CBA แบบนี้เหมือนกันนะคะ มาดูที่รูปต่อมานะคะ สามเหลี่ยมรูปสีเหลือง รูปนี้นะคะ เด็กๆอาจจะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมกขคก็ได้นะคะ ถ้าเขียนแทนเป็นสัญลักษณ์ก็เป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็กขคนะคะ อันนี้ จะเป็น เรียกตามเข็มนาฬิกา ถ้าเป็นทวนเข็มนาฬิกาเด็กๆอาจจะเรียกรูปสามเหลี่ยมนี้ว่ารูปสามเหลี่ยมขกคแบบนี้ก็ได้นะคะ มาถึงการจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมนะคะ เราสามารถจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมได้ดังนี้นะคะ อย่างแรกเลย พิจารณาตามลักษณะของมุมนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือพิจารณาตามลักษณะของด้านนั่นเอง มาดูการจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาตามลักษณะของมุมกันก่อนนะคะ ดูตามลักษณะของมุมกันก่อนนะคะ เราสามารถจำแนกรูปสามเหลี่ยมได้3ชนิดนั่นก็คือ 1นะคะ ก็คือรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม 2 รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก และสุดท้ายรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนั่นเอง จำไว้เลยนะคะ ถ้าพิจารณาตามลักษณะของมุมจะมี3ชนิดนั่นก็คือสามเหลี่ยม มุมแหลม สามเหลี่ยมมุมฉาก และ สามเหลี่ยมมุมป้านนะคะ มาดูกันสิคะว่าถ้าเราพิจารณารูปสามเหลี่ยมจากลักษณะของมุมนะคะ สามเหลี่ยมแต่ละชนิดจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ ดูนะคะ รูปที่ให้มานะคะสามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมสีเหลืองนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลมนะคะ เราจะเรียกรูปสามเหลี่ยมนั้นว่ารูปสามเหลี่ยมมุมแหลมนั่นเองนะคะ ต่อมา เป็นรูปสามเหลี่ยมสีฟ้าใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆสังเกตที่มุมจะมีสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นมุมฉากใช่ไหมคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมฉากหนึ่งมุม เราจะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉาก มุมอื่นจะเป็นมุมอะไรก็ช่าง แต่ถ้ามีมุมฉากหนึ่งมุมให้ตอบได้เลยว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ต่อมานะคะ รูปสามเหลี่ยมสีเขียวที่ให้มานะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมป้านอยู่หนึ่งมุมนะคะ เราจะเรียกรูปสามเหลี่ยมมุมป้าน ถ้าเด็กๆเห็นแล้วว่ามีมุมป้านหนึ่งมุม เด็กๆสามารถตอบได้เลยว่า รูปสามเหลี่ยมชนิดนี้คือรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนะคะ แต่เด็กๆต้องอ่านโจทย์ดีๆนะว่าเขาให้เด็กๆพิจารณาจากลักษณะของมุมหรือลักษณะของด้านนะคะ ถ้าให้พิจารณาจากลักษณะของมุมเด็กๆดูที่มุมอย่างเดียวเลย ไม่ต้องดูที่ด้านนะคะ ดูที่มุมอย่างเดียว ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูซิว่าถ้าเราพิจารณาจากลักษณะของด้านเราจะมีสามเหลี่ยมชนิดใดบ้างนะคะ การจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากลักษณะของด้านนะคะ เราสามารถจำแนกรูปสามเหลี่ยมได้3ชนิดเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ เมื่อกี้ลักษณะของมุมก็มี3ชนิด อันนี้พิจารณาจากลักษณะของด้านก็มีอีก3ชนิดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย รูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว และรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูสิคะว่า3ชนิดนี้มีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันที่รูปแรกนะคะ สามเหลี่ยมรูปสีเหลืองนี้นะคะ เด็กๆสังเกตที่ด้านของรูปสามเหลี่ยมจะมีขีดใช่ไหมคะ เป็นเส้นๆนะคะ สัญลักษณ์นี้หมายความว่าถ้ามี1ขีดเหมือนกัน ด้านนั้นจะเท่ากัน ถ้ามี2ขีดเหมือนกันก็แสดงว่าด้านนั้นเท่ากัน รูปที่3เห็นไหมคะ มี3ขีดเหมือนกัน แสดงว่า ทั้ง3ด้านนั้นเท่ากันใช่ไหมคะ รูปแรกก็3ด้านเท่ากัน รูปที่2ก็3ด้านเท่ากัน รูปที่3ก็3ด้านเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆเจอนะคะ รูปสามเหลี่ยมในลักษณะนี้นะคะ ที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เราจะเรียกรูปสามเหลี่ยมนี้ว่า รูปสามเหลี่ยมด้านเท่านั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ แบบนี้รูปสี่เหลี่ยมสีฟ้าที่ให้ดูไปนะคะ เห็นไหมมีขีดๆเหมือนเดิมอยู่ที่ด้านใช่ไหมคะ2ขีดเหมือนกันก็แสดงว่าด้านนั้นเท่ากันนะคะ ดู รูปสามเหลี่ยมสีฟ้ามีด้าน2ด้านเท่ากัน ส่วนอีก1ด้านไม่เท่าใช่ไหมคะ ถ้าเราเจอ รูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากัน2ด้าน เราจะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเอง จำไว้ว่า2ด้านเท่า1ด้านไม่เท่าคือรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ต่อมารูปสามเหลี่ยมสีเขียวข้างล่างนะคะ แต่ละด้านไม่มีขีดบอกเลยว่า เขาเท่ากันใช่ไหมคะ แสดงว่า รูปสามเหลี่ยมสีเขียวที่ให้ไปแต่ละด้านนั้นไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเราเจอรูปสามเหลี่ยมชนิดนี้นะคะ ที่มีด้านแต่ละด้านไม่เท่ากัน เราจะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ อย่าลืมนะ อันนี้พิจารณาจากลักษณะของด้านนะคะ เด็กๆ ถ้าโจทย์บอกให้พิจารณาลักษณะของด้าน เด็กๆห้ามตอบนะว่าสามเหลี่ยมมุมแหลม สามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมป้านนะคะ ถ้าพิจารณาจากลักษณะของด้านเด็กๆ มองแค่ด้านนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วตอบเนาะ มาสรุปชนิดของรูปสามเหลี่ยมในวันนี้ที่เราเรียนกันไปนะคะ รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าจะมีด้านทุกด้านยาวเท่ากันและมุมแต่ละมุมจะมีขนาด 60 องศานะคะ เด็กๆจำไว้เลยนะ ต่อมานะคะ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีด้านยาวเท่ากัน2ด้านและมีมุมขนาดเท่ากัน2มุม ซึ่งเป็นมุมที่มีด้านที่ยาวไม่เท่ากันเป็นแขนของมุมนะคะ ต่อมารูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า จะมีด้านแต่ละด้านเนี่ยยาวไม่เท่ากัน และมุมแต่ละมุมก็จะมีขนาดไม่เท่ากันด้วยนะคะ มาถึงการบ้านนะคะ วันนี้มีการบ้านแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดเหมือนเดิมนะคะ เป็นเรื่องของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ให้เด็กๆจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมในหน้าที่ 165 และหน้าที่ 168 นะคะ ทำ2หน้านะคะ เด็กๆดูโจทย์ให้ดีๆ อ่านโจทย์ก่อนนะว่าโจทย์ให้เด็กๆพิจารณาจากลักษณะของมุมหรือพิจารณาจาก ลักษณะของด้านนะคะ ถ้าพิจารณาจากลักษณะของมุมจะมีสามเหลี่ยม มุมแหลม มุมฉาก และมุมป้าน ถ้าพิจารณาจากลักษณะของด้านจะมีสามเหลี่ยมด้านเท่า ด้านไม่เท่า และหน้าจั่วนะคะ สมมุติเขาบอกเด็กๆว่าให้พิจารณาตามลักษณะของด้าน แต่เด็กๆตอบว่ารูปสามเหลี่ยมมุมแหลม แบบนี้ถือว่าผิดทันทีนะคะ teacher จะให้เด็กๆกลับไปแก้ใหม่นะคะ ฝากการบ้านไว้2หน้านะคะ เด็กๆเขียนให้อ่านออกนะคะ ลายมืออ่านง่าย บรรจงเรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ